เกิดเหตุระทึกเพลิงไหม้โรงงานทำพลาสติกอยู่ที่เขตพื้นที่ตำบลลำตะเสาอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพลิงที่กำลังไหม้ลุกโหมหนักนั้นซึ่งอยู่ในบริเวณโรงงานแห่งหนึ่งซึ่งมีพื้นที่สองไร่เปลวเพลิงอยู่ระหว่างลุกโหมหนัก เนื่องจากมีกระแสลมแรงมากทำให้การดับเพลิงนั้นเป็นไปด้วยความยากลำบากและเป็นโกดังซึ่งอยู่เหนือลมจึงทำให้เพลิงลุกอย่างรวดเร็ว และไฟที่ลุกไหม้นี้มีพื้นที่อยู่ประมาณสองไร่และเป็นโรงงานพลาสติกซึ่งทำให้เกิดเพลิงนั้นลุกไหม้อย่างรวดเร็วและเป็นเชื้อไฟอย่างดีทำให้เจ้าหน้าที่ทางมูลนิธิพุทธไทยสวรรค์เขตพื้นที่อำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและรถดับเพลิงบริเวณในพื้นที่ใกล้เคียงมาช่วยกันดับไฟแต่ก็ไม่สามารถที่จะดับไฟได้เนื่องจากว่ากระแสนั้นลมแรงมาก ขณะเกิดเหตุนั้นมีคนงานอยู่ในโรงงาน เพียงหนึ่งคนเนื่องจากเป็นวันหยุดแต่เห็นควันไฟขึ้นจึงวิ่งมาดูและได้มาบอกว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้ภายในโรงงานจึงไม่สามารถดับได้ทันแล้วเนื่องจากเพลิงนั้นลุกอย่างรวดเร็วเนื่องจากว่าพลาสติกนั้นซึ่งเป็นวัสดุที่ติดไฟได้ง่าย ในขณะเดียวกันก็ยังมีรถดับเพลิงที่อยู่ใกล้เคียงมาช่วยสนับสนุนในการดับไฟครั้งนี้อีกด้วยเนื่องจากเพลิงนั้นยังไม่ทีท่าที่จะสงบลงได้ ควันไฟที่ดำขึ้นท้องฟ้านั้นอาจจะเป็นมลพิษที่ทำให้เกิดบริเวณใกล้เคียงกับชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงได้จึงแจ้งให้ทางเจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุขนั้นเข้าตรวจสอบในที่เกิดเหตุด้วยบริเวณรอบๆ
รอดหัวหน้า รอด
จากการตรวจสอบบริเวณดังกล่าวนั้นลมเริ่มแรงขึ้นและทำให้ไฟนั้นยังไม่หยุด ทำให้รถดับเพลิงนั้นต้องเรียกกำลังเสริมและนำรถดับเพลิงมาช่วยกันดับอีกระลอกเพื่อเร่งดับเพลิงที่กำลังลุกไหม้โหมหนักอย่างรุนแรงและทำให้โรงงานนั้นมีการถล่มลงมา แต่โชคดีวันนี้ไม่มีใครทำงานเนื่องจากเป็นวันสงกรานต์ ซึ่งอยู่ในพื้นที่หมู่แปดตำบลลำตาเสาอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาส่วนในที่เกิดเหตุที่ไฟไหม้นั้นพบว่ามีรถโฟล์คลิฟต์นั้นเสียหายทั้งหมดสองคันรถยนต์ส่วนบุคคลสามคันที่มีความเสียหายทั้งหมด และความเสียหายทั้งหมดน่าอยู่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ล้านบาทใช้เวลาการควบคุมเพลิงประมาณสามชั่วโมงแสงเพลิงจึงได้ สงบและหมดไป ส่วนควันไฟก็มีเจ้าหน้าที่บรรเทาสาธารณภัยได้ใช้น้ำยาน้ำฉีดเลี้ยงเพื่อไม่ให้เกิดอาการปะทุขึ้นมาอีกและฟุ้งกระจายไปยังบ้านประชาชนใกล้เคียง
โดยประมาณใช่ไหม ประมาณเจ็ดโมงนะครับ มีหม้อแปลงเบรกเกอร์ข้างใน เบรกเกอร์ข้างใน
จากการสำรวจความเสียหายของพนักงานสอบสวนสภ.วังน้อย อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีความเสียหายทั้งหมด และก็จะต้องมีการตรวจสอบว่า เหตุที่เกิดเพลิงไหม้นั้นเกิดขึ้นจากสิ่งใด และจะให้พนักงานสอบสวนและทางวิทยาการเข้าตรวจสอบในโรงงานอีกครั้ง และผู้ที่เห็นเหตุการณ์ในครั้งนี้ ส่วนความเสียหายนั้นมีเป็นจำนวนมาก ส่วนบ้านข้างเคียงไม่ได้รับผลกระทบจากไฟไหม้แต่อย่างใด ทีมงานข่าวบัญชาเอี่ยมมีชัยรายงาน